สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับแอนนี่กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเดือนเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ก็คือเดือนเมษาเนาะก็สำหรับเดือนนี้นะคะแอนก็จะมาทำคลิปวิดีโอใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าแอนใช้อะไรแล้วก็ชอบบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาอัปเดตสิ่งที่แอนใช้ในช่วงนี้เลยนะคะ ว่าแอนชอบอะไรบ้างเนาะโอเคค่ะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีที่เป็นคลิปที่ใช้แล้วชอบก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แอนไม่ค่อยได้อัปเดตหรือว่าไม่ค่อยได้ใช้เครื่องสำอางใหม่ๆเท่าไหร่เนาะก็คือจะมาอัปเดตเครื่องสำอางที่แอนใช้เป็นประจำแล้วก็ชื่นชอบนะคะของเดือนที่ผ่านมากันเลยนะคะ โอเคค่ะ มากันที่อย่างแรกนะคะ อย่างแรกก็เป็นตัวนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะเป็น Cetaphil นะคะ Moisturizing Cream เป็นผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ ที่แอนชื่นชอบเพราะว่าน้องเป็น Moisturizer ที่มีความเข้มข้นมากๆนะคะ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แอนทำงานอยู่แต่ในห้องแอร์เนาะแล้วก็เจอแต่แบบว่าผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติดหน้าลอกหน้าเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้น้องตัวเนี้ยโบกนะคะ ก่อนนอนทุกคืนเลยก็คือน้องให้ความรู้สึกผิวชุ่มชื่นขึ้นมามากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือเป็น favorite หรือว่าสิ่งที่แอนชื่นชอบในเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ทุกๆเดือนที่แอนใช้นะก็คือสำหรับใครนะคะที่แบบว่าข้อศอกด้านนะคะ ผิวลงผิวลอกอะไรเนี่ยสามารถเอามาใช้แล้วก็บำรุงผิวได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนาะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ ก็เป็น base makeup ละกันนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น ดี ดี ครีมนะคะ ตัวนี้เป็น ดี ดี ครีม Watermelon นะคะ ก็เป็นครีมแตงโมนั่นเองนะคะ อันนี้เขาปรับสูตรใหม่มาให้เรานะคะ เป็นมีส่วนผสมเขาเรียกว่าเป็นซูเปอร์วิตามินคูณสิบเลยนะคะ ปรับผิวให้เนียนใสนะคะ กันน้ำแล้วก็กันเหงื่อนะคะ ตัวนี้แอนชื่นชอบก็เพราะว่าน้องเขาอ่ะมี เอส พี เอฟ กันแดดให้ด้วยนะคะ ก็คือแอนแต่งหน้าด้วยครีมบำรุงธรรมดาแล้วก็ใช้ตัวนี้ต่อได้เลยนะคะ น้องเขาแบบว่า มีความเป็น base ปรับให้ผิวใส เราไม่ต้องไปลงรองพื้นหรือว่าทำอะไรให้มันหนักหน้าเลย เหมาะกับวันเบาๆที่เราต้องการความสบายๆนะคะ แล้วก็ให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นมาหนึ่ง step ด้วยนะคะ ตัวนี้ชื่นชอบมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นครีมบำรุงผมเนาะ อันนี้มันจะเป็น Hair Essence นะคะของ Pixel Hair ตัวนี้เลย อันนี้แอนได้มาจากในตอตอเนาะ ก็คือในตอตออ่ะ มันเขาบอกว่าเป็น essence ที่แบบว่าหอมมีบำรุง บำรุงเป็นบำรุงผมเนาะ แล้วก็น้องอ่ะมีกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะหอมมากๆ เป็นกลิ่นน้ำหอมเลยอ่ะทุกคน ก็คืออันเนี้ยคืออยากจะบอกว่าแอนเอาไปใช้ใช่ไหม ใช้แล้วก็มีคนถามว่าเฮ้ยใช้น้ำหอมอะไร ก็คือเดินผ่านแล้วผมมันค่อนข้างหอมมากๆนะคะ อันนี้แอนบีบใส่ผมนะคะ แล้วก็ลูบลูบลูบผมเนาะ ให้ผมเนี่ยของเราเนี่ยคือไม่ชี้ฟูเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่าผมแอนยังไม่แห้งนะ ผมยังเปียกๆอยู่เลย ก็คือใช้น้องน้องให้ความรู้สึกว่าผมเงางาม แล้วก็ผมลื่น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ ไปลองหาซื้อตามได้นะตัวเนี้ย กลิ่นหอมมาก แล้วก็น้องไม่ทำให้ผมแบบว่าเหนียวด้วยค่ะ อันนี้ก็คือชื่นชอบเลย สำหรับอย่างต่อไปนะคะ ก็เป็นเมคอัพแล้วแหละ ส่วนเมคอัพนะคะ ก็มีไม่มากเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยนะคะสำหรับตัวแรกนะคะก็เป็น blush นะคะของน้อง Peripera ตัวนี้นะคะ อันนี้สีที่แอนมีนะคะ เป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะคะ สี purple purple <laughs> โอเค เป็นสีนี้เป็นออกสีแบบ nude nude แบบสีธรรมชาตินัวๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะปาดกับแขนให้ดู ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้า เนี่ยมันจะนวลแบบว่าเป็นธรรมชาติเลยค่ะทุกคน นี่ น้องให้ความแบบชมพูแบบว่าตุ่นๆแบบเนี้ยค่ะ เบาๆ ก็คือแบบว่าทาได้ทุกวัน ทาได้แบบว่า ทาได้ทุกวันทุกลุคเลยตัวนี้ แล้วก็มาอย่างต่อไปอันนี้ก็เป็น Peripera เหมือนกันค่ะ เป็นอ่า Lip Water Base นะคะตัวนี้ นี่ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม อันนี้แอนใช้คือมันน้องอ่ะใช้ดีมากเลยติดทน แล้วก็ให้ความแบบฉ่ำวาว gloss เป็นเหมือนแบบว่า water ที่เขาว่าอะไรก็คือทาแล้วมันดูแบบว่าฉ่ำๆ แต่ว่าเสียอย่างเดียวตัว packaging น้องเขาเวลาไม่สับมันพกไปไหนไม่ค่อยได้ค่ะทุกคนก็คือเวลาแอนพกน้องไปใช่ไหม มันจะหล่น มันจะเข้ามาอยู่ในหัวแบบเนี้ย อืม ถ้าเขาปรับปรุง packaging นิดหน่อยนี้ก็คือแบบว่าสวยมาก เนี่ย สีน้องได้มีความติดทนมีความฉ่ำ นี่ ฮะ ให้แบบว่ากบพวกร่องปงร่องปากเนี่ยได้ได้ดีเลยคือ มันให้ความรู้สึกว่าปากเราแบบว่าหน้าจุ๊บมาอีกหน่อยนึงอะค่ะตอนนี้ นี่ อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์หกนะคะ Peripera แบบนี้เลยแพ็กเกจแบบนี้เลยค่ะทุกคน ลองไปดูลองไปตามนะคะ ใช้ดีน้องใช้ดีมาก แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากตอตอเหมือนกันนะคะ เป็นลิปของ Blair and Beach นะคะ อันนี้ที่แอนซื้อมามันจะเป็นเซตเล็กใช่ไหม มันจะมีอยู่ประมาณสามสี ก็คือไออีกสองสีอะแอนใช้น้องไปหมดแล้วแหละ และส่วนอันนี้มันเป็นสีแดงที่ยังเหลืออยู่นะคะ น้องเป็นลิปที่แบบว่ามีความอ่าคล้ายๆลิปกลอสหน่อยนึงนะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์สาม มันเป็น lip tint นะคะ lip tint แบบว่าเป็นเหมือนเนื้อกลอสอะ มันให้ความแดงๆ แล้วก็มี stain แบบว่าติด แบบว่านิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะทาเบาทาอะไรเงี้ยมัน น้องสามารถปรับได้หมดเลย นี่ มีความฉ่ำๆ glossy glossy แบบนี้นี่นี่ เนี่ยอันนี้แอนก็ทามาทาข้างในปาก สวยมาก โอเคค่ะทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอใช้แล้วชอบในคลิป ในเดือนที่ผ่านมามีนาของแอนเนาะว่าแอนใช้อะไรแล้วก็ชอบบ้างนะคะ หวังว่าในเดือนต่อๆไปนะคะแอนจะได้มาพบกับเพื่อนๆแล้วก็มาพูดใน favorite ที่แอนชื่นชอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนไปแล้วนะ บ๊ายบาย